And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champions League หรือ BCL กันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ซีซั่น 250 ครับฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับมีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันตามปกตินะครับแต่ทว่า4ท่านที่เข้ารอบรองชนะเลิศมาเนี่ยนะฮะบางท่านเนี่ยเข้ามาครั้งแรกในรอบนี้ด้วยนะครับผมสายล่างครับเป็นการพบกันระหว่างคุณหมีพบกับคุณโฟไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมหมีมาจากคลับโปรเจคคิงฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมโฟจากขับ ATX นะครับ
ผลงานใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับฝั่งของคุณหมีเนี่ยลงแข่งมา 4 ครั้งนะครับผมเคยเข้ามารอบรองครั้งหนึ่งแต่ได้อันดับที่ 3 ไปนะครับส่วนฝั่งของคุณโฟเนี่ยลงแข่งมา 2 ครั้งใน eFootball 2026 ภาคใหม่นี้เลยนะครับผมและนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกเรียกได้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้แข่งขัน BCL หน้าใหม่นะครับผมเริ่มแข่งในปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับผมมาดู line up ฝั่งของคุณหมีนะฮะใช้ 4-2-1-3 นะครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับคู่เซนเตอร์วอจิลฟันไดกับลิลิยงตุลามาแบ็กซ้ายเปาโลมารินีแบ็กขวาเป็นจูเซเป้แบ็กโกมี่ครับกลางรับปาติกเวล่าครับ 10F ด้านขวาจูดเบลลิงแฮมครับผม AMF ด้านซ้ายมิเชลปาตินี่3ประสานหน้าเปเล่ยืนหน้าสูงนะครับผมส่วนทางซ้ายเป็นซามูเอลเอโต้ทางขวาคาวไฮรูมินิเก้ครับส่วนฝั่งของคุณโฟครับผม 4-2-1-3 นะครับประตูเป็นดีด้าครับคู่เซนเตอร์นะลิโลเฟอร์ดินานกับลิลิยงตูลามครับแบ็กซ้ายจูเซเป้แบ็กโกมี่แบ็กขวาฟิลิปลามกลางรับปาติกเวล่าครับ CMF ด้านซ้ายเป็นคาเลซิดอฟครับ AMF ด้านขวานะฮะจูดเบลลิงแฮมนะครับหน้าต่ำลุดกุลิตนะครับผมคู่หน้าก็จะเป็นหลุยส์โซเลสล่างลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับยืนคู่กับคาวไฮรูมินิเก้เฮ้เฮ้เฮ้ ฟรีสไตล์จัดทีมแบบไหนก็ได้นะครับผมมีตัวตันๆตัวตึงๆเนี่ยจัดมาเต็มที่เลยนะครับพอในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าผู้แข่งที่เข้ารอบมาเนี่ยจัดทีมเต็มที่กันเลยนะครับเราไม่ค่อยเห็นพวกการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวการ์ด standard เข้ามารอบนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับพี่เอาเกมเริ่มครับฝั่งของคุณหมีเขี่ยก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อแดงครับโมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนฝั่งของคุณโฟครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อน้ำเงินโมเดลของอินเตอร์มิลาน double touch แล้วบอลหลุดเกือบจะได้ทักทายเลยฮะลูมินิเก้แต่ว่าดีด้าปฏิกิริยายังดีครับออกมาขวาหมับเลยนะฮะ จังหวะการจู่โจมครั้งแรกของคุณหมีครับตอนนี้เป็นจังหวะบุกของคุณโฟบ้างเบิ้ลไปข้างหน้าติดเมาดินี่ ยกไปข้างหน้าครับเป้าหมายลูมินิเก้มงตั้งมาแต่เข้ามาทางเอโต้ฝั่งนี้เนี่ยบอลกระชอกเข้าทางคุณหมีครับลูมินิเก้รอจังหวะให้เปเล่วิ่งไปแล้วโอ้โหแต่ว่า รูปร่างต่างกันเยอะครับเปเล่กับเวียร่าบอลยังเข้าทางคุณหมีได้บุกต่ออีกครั้งหนึ่งครับปาตินี่ดึงดึงดึงย้อน จะดึงแล้วจ่ายแทงนะครับผมไม่ได้ มีจังหวะเซนเตอร์ดันขึ้นมานะครับฟานไดเนี่ยได้ผลด้วยครับได้บอลมาแล้วเปเล่คืนมาที่รูมินิเก้ เกือบไปจังหวะสุดท้ายนี่คือถ้าได้ง้างนี่มีลุ้นใน 2-3 ครั้งเลยครับแต่มันแค่เสี้ยววินาทีครับยังไม่ได้จบนะครับฝั่งของคุณหมีแต่ว่าจู่โจมหนักเรื่อยๆเลยครับผมเปเล่บอลกระชอกแล้วยิงลูกนี้เข้าไปก่อนเลย go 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 <laughs> ว่าบี้อยู่พักหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นผลครับเปเล่โอ้น่าดีใจ เริ่มต้นมานี้กดดันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับคุณหมีมีโอกาสจากลูมินิเก้ก่อนหน้านี้แต่ว่า ง้างไม่ทันฮะโดนทำลายจังหวะก่อนนะครับแต่ว่าพอจังหวะของเปเล่เนี่ย เห็นว่าตัวเล็กนะฮะตัวแหวกไปเฉยเลยครับผมโดนชนโดนชนแล้วเอาไม่ล้มครับ และเลือกยิงเนี่ยบังคับทิศทางมาทางด้าน ขวาของด้านซ้ายของดีด้านะครับ เราก็นึกว่าจะยิงไปฟากนู้นครับดูฮะ นี่เห็นชัดเจนเลยว่าบังคับอนาล็อก มาเน้นยิงฝั่งนี้นะครับ เปลี่ยนมุมมายิงฝั่งนี้เอาละ1 ประตูต่อจูนครับผมฝั่งของคุณหมีขึ้นนำไปก่อนฮะจากเปเล่ฮะนาทีที่12นะครับ เกมบุกของคุณโฟยังบุกขึ้นหน้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับโดนทำลายจังหวะซะก่อนในขณะที่คุณหมีได้บอลกลับคืนมาก็บุกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับมาถึงหน้าเขตโทษอีกแล้วครับเบิ้ลเป็นสามเหลี่ยมไม่ได้โดนทำลายจังหวะเอาละฮะโอกาสที่จะได้ลุ้นของคุณโฟคือจังหวะสวนกลับนี่แหละครับแต่พื้นที่สุดท้ายก็ยังไม่ถึงกองหน้าเอากูลิตไปปั๊มมา เกือบจะได้แต่ก็ยังไม่ได้ครับยังได้บุกต่อครับเบิ้ลไปทีนึงฉลับเป็นใจหรือเปล่าปาตินี่ลงมาช่วยล้วงนะครับแล้วบอลถึงเปเล่ย้อนมาที่เบลลิงแฮมเปเล่วิ่งหน้าไปแล้วครับผมเบิ้ลมาเบาไปไหมเล่ายังโอกาสยังไปปั๊มมาแต่สุดท้ายบอลเป็นของตูลามขอให้บุกอย่างมีประสิทธิภาพแต่ก็จ่ายเบาสั้นไปอีกนะครับผมเกมบุกของคุณโฟยังไม่ค่อยถึงกองหน้าเท่าไหร่ในขณะที่คุณหมีมาอีกแล้วครับเปเล่เล่นลูกหลังมาแล้วซีดอฟต้องเคลียร์ออกมาก่อนเลยครับเอาละฮะจังหวะสวนของคุณโฟได้หรือเปล่าครับทำชิ่งวันทูไปก็ขาดขาดเกินเกินล้นล้นไปบอลยังไม่ค่อยไปถึงหน้าประตูของคุณหมีเท่าไหร่นักนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าความมั่นใจของคุณหมีมาเรื่อยๆครับเปเล่พลิก double touch แล้วโอ้โหโนเนียโนเนีย <laughs> แบกูมี่ยังงงว่ากูสกัดได้ไงวะเนี่ย <laughs> ตัวอยู่ๆก็วิ่งมาใส่เท้าตัวเองนะครับผม บอลของคุณโซมาแล้วครับผมกูลิตใช้ความหนาบังเบียดแล้วยิงแล้วเนี่ย เอาในวอยเอ้ย เบียดเอาชนะลิเดียงตูลามได้ครับลุดกุลิต ว่าจังหวะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าฟุตบอลก็นับกันที่ประตูเลย ครับได้ประตูมา
The goal scorer for Inter
แล้วสบายใจเฉิบเลยฮะบอลจากครึ่งสนามนะครับตวัด
after 27 minutes is
มาแล้วหลุดมาตรงนี้ตัวสู้กับตูลามได้สบายครับกุลิต
number 18, Ruud Gullit.
นี่คือจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของกุลิตนะครับ ทะลุทะลวงเบียดได้ไม่มีหมดครับ ลูมินิเก้พลิกหมุนหลบฟันไดสวยมากนะครับฟันไดหนุนขึ้นไปครึ่งสนามเลยนะฮะเกินครึ่งสนามด้วยซ้ำนะครับ ทำให้ไหลแทงมาตรงนี้เนี่ยเหลือตูลามคนเดียวแบกูมี่มาช่วยก็ไม่ทันแล้วครับ เอาละครับโอกาสไม่มากแต่ว่าถ้ายากพี่เยอะเอ้ยไม่ใช่โอกาสไม่มากแต่ว่าได้ประตูตีเสมอแล้วครับฝั่งของคุณโฟครับ เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับผมรูปเกมเปลี่ยนบางทีกำลังใจมันก็ส่งผลเหมือนกันนะฮะรอบลึกๆแบบนี้ การแข่งขันที่กดดันนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะนิ่งกว่ากัน จะมีแผ่วหรือเปล่าครับคุณหมีดูต่อไปครับ ดูเหมือนว่าบอลของคุณโฟมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้กำลังใจแต่บอลทัสติดเท้าด้วยโอ้โหเกือบ stunning แล้วนะความนิ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจนะ วกไปวงมาครับ <laughs> คุมินิเก้เสียไปเอโต้วางด้วยซ้ายไม่ถึงแล้วครับลูมินิเก้ฝั่งโน้นติดเมาดินี่ วนย้อนมาที่เปเรเช็คครับกำลังจะเข้าสู่10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก เสมอกัน1-1ครับ บอลบุกของคุณหมีขึ้นมาที่เปเล่พลิกกลับมาแล้วจ๊ะเอตูลาม สวนกลับได้หรือเปล่าครับฉวยโอกาสจังหวะเซนเตอร์ดันขึ้นสูงนี่แหละครับแต่ว่าบอลไม่ได้แทง เอาบอลกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับยัดไปเอโต้ชิงทันทีไม่ถึงมีแบโกมี่มาซ้อนได้ครับยกไปยาวๆติดลิโอเอ้ามงไปเข้าทาง แต่ก็โดนดักคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณโฟดักคืนมาได้เบิ้ลไปซีดอฟคืนอีกทีหนึ่งช่องนี้มีแต่ว่าแบโกมี่เหมือนจะอ่านรู้เลยนะครับว่าข้างในมันโล่งไปซ้อนเซนเตอร์อีกทีหนึ่ง ทำให้แทงลำบากเลยครับ บอลสวนกันไปสวนกันมาฮะเปเล่ดึงเวียร่าดึงไปดึงมาม้วนไปม้วนมาหาช่องอยู่ฮะหาช่องอยู่เพื่อนไม่ขยับก็วนไปก่อนวนไปก่อนแล้วจ่ายติดบอลยังเข้าทางเปเล่แต่จ่ายทีนึงติดเบลลิงแฮมแล้วก็จ่ายคืนมาติดเบลลิงแฮมฝั่งนี้ครับแล้วเบิ้ลไปยังไงดีเวียร่าโนเนียอยู่โนเนียอยู่หยับโชว์ได้ชัดโอ้โหไม่ฟาวครับแบบนี้เอาละสวนกลับของคุณโฟได้เปล่าครับ วิ่งมาเอโต้มา
There will be 1 minute added time.
แล้วกูลิตกระชากยาวไปโอ้โหโดนเสียบครับไม่ฟาวแน่นอน <laughs> จบกันไปก่อนครับ45นาทีฮะ นึกว่าจะมีประตูเพิ่มในช่วงก่อนจบนะครับโอกาสยิงฝั่งละ1ครั้งเท่ากันเลยนะครับแล้วก็เป็นประตู 100% นะยิง 1 เข้า
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
1 เข้ากรอบ1 เนี่ยเป็นประตู 1นะครับแต่ว่า ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ครองบอล เนี่ยคุณหมี 60% นะ ครับผมฝั่งของคุณโฟ 40% นะฮะก็ สู้กันที่จังหวะนะครับพื้นที่สุดท้ายนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะดักกันได้ นะครับจังหวะจบเลยไม่ค่อยมีครับครึ่งแรกบอลยังไม่จบครับมีอีกครึ่งนึงฮะอีก45นาที ถ้าเสมอกันนี่ต่อเวลาพิเศษนะครับถ้ายังเสมอกันนี่ก็ดวลจุดโทษตัดสินนะครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศ สายบนเนี่ยมีผู้รอชิงอยู่แล้วนะครับเปเล่ โดนปั๊มครับเอาละฮะโอกาสของคุณโฟก็แทงไปแล้วมันแรงไปอีกครับ บอลเข้าทางคุณหมีครับเบลลิงแฮมยิงเลยแล้วกันฉลับเอาแม่ไกวิถีบอลในเข้าประตูเลยนะ ดีด้ายังปฏิกิริยาได้ดีครับคว้าหมับไว้ หมุนขึ้นมาครับตูลามปั๊มอีกทีนึงโอ้ทำได้ดีฮะมาด้วยความรวดเร็วตูลามนี่รู้สึกจะเป็นร่างบาร์เซโลนานะครับฝั่งของคุณหมียัดไปครับลูมินิเก้ตวัดไปเอโต้เบิร์ดอีกทีอ้าวกูลิตหลุดมาเราเสียบไม่โดนยิงลูกนี้เรียบร้อย โอกาสพี่ไม่มากแต่ช้ายากพี่เยอะนะจ๊ะ คนดีคนเดิมครับลุดกุลิตนะ ชิงจังหวะกันอยู่กลางสนามนะครับแล้วเบิ้ลมา ตรงนี้ลูมินิเก้
Scorer for Inter
ให้
after 53 minutes is
เอโต้ครับแล้วก็มากูลิต
number 18,
เสียบแล้วแต่ว่าขายาวไม่พอนะครับ ดูอีกทีนึงครับเบิ้ลมาเมาดินี่เสียบแล้วนะครับแต่ไม่ถึงฮะ ถ้าถึงก็อาจจะไม่ฟาวด้วยนะครับ gameplay ตอนนี้นี่คือ การเสียบคือ the best <laughs> the best way to defending นะ <laughs> เอาละครับ กลายเป็นว่าตอนนี้คุณโฟขึ้นนำแล้วฮะครองบอลน้อยกว่าแต่ขึ้นนำฮะคุณหมีจะยังไงครับเอ้ย double touch แล้วเล็งแล้วไม่ได้โดนสกัดขาไปก่อน แล้วเตะอัดไปก่อนหนึ่งทีแต่กำลังครับแต่ว่าตุลาบอกไม่เจ็บไม่จุกครับวิ่งต่อไปได้บอลของคุณหมีดันขึ้นหน้าไม่ได้ครับตอนนี้ครึ่งหลังดูเหมือนว่าคุณโฟจะทำได้ดีกว่านะครับผมกุลิตมาอีกแล้วแฮตทริกเป้าไม่ยิงด้วยลูมินิเก้ โอ้โห ใจกว้างดังขุนเขาแห่งน้ำทะเลเลยครับ กุลิต ยิงเองก็ได้นะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริงอาจจะยิงเองก็ได้นะ เอาแฮตทริกนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ย เห็นลูมินิเก้
The goal scorer for Inter
อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าครับหักย้อนมา
after 58 minutes is
ประตูของคุณหมีเนี่ยออกมาพอดีครับปีเตอร์เช็คดูฮะ
number 22,
เบิ้ล one two three four five ไปนะครับผมแล้วสุดท้าย
Karl-Heinz Rummenigge.
มาที่รูมินิเก้ครับ ถ้ากุลิตยิงเองอาจจะติดนะครับดูอีกมุมนี้ถ้าเบียดเอาไม่ลงจริงๆนะครับ <laughs> กุลิตนี่ เล่นทิศทางครับคุณโฟเล่นงาน ปีเตอร์เช็คได้จังหวะปีเตอร์เช็คที่โถมไปด้านขวาของตัวเองไปแล้วนะครับเอาละครับอยู่ไม่ได้แล้วครับคุณหมีตอนนี้ จากที่นำก่อน1ลูกนะครับตอนนี้ต้องตามถึง2ลูกฮะ โดนคุณโฟยิง3ลูกรวดเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังนี่ดูเหมือนว่าแผ่วไปนะฮะเกมตื้อๆไปตอนนี้ต้อง ปรับนิดนึงฮะ จะปรับแผนปรับนักเตะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วฮะ แต่เชื่อว่าฝั่งของคุณโฟก็คงไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะครับ อ่ะยังสู้กันได้ต่อเพราะว่าครึ่งหลังเพิ่งจะเริ่มต้นไปไม่นานมากนะครับ
Substitution for Manchester United,
stamina ของนักเตะหลายคนก็น่าจะยัง
number 18,
ใช้ได้อยู่นะครับบางทีถ้ารีบเปลี่ยนตัวเกินไปเนี่ย
Karl-Heinz Rummenigge. Coming on the field is
ก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะจังหวะมันต้องได้ครับ
number 13,
เปลี่ยน1ตัวนะครับแกเรตเบล
Bale.
big time ครับฝั่งของคุณหมีส่งมาแทนลูมินิเก้ครับ ของคุณโฟนี่ยังใช้ 11 ตัวเดิมนะครับโอ้โหดูความคล่องครับเอโต้ไปแล้วแหวกไปดื้อๆแล้วยิงไปก็ได้ ติดดีด้า ไม่ผ่านครับบอลยังไม่ออกครับไปเก็บมาได้ครับปาตินี่โดนลุม2ปาตินี่ไม่ไหวละไม่มีใครมาช่วยครับวนไปวนมาหวดยาวๆไปข้างหน้าเป้าหมายอยู่ที่ลูมินิเก้เอโต้พร้อมวิ่งอยู่แล้วครับฝั่งของคุณโฟบอลมาถึงตรงนี้เวล่าดักได้เบลลิงแฮมไปซิกแซกไปครับเอโต้ออกซ้ายครับซีดอฟคืนเอโต้สวยครับไปต่อไปต่อกระชากแต่ว่าลืมตัวแอบไปว่าตัวเองไม่ใช่กุลิตนะครับ <laughs> เบียดสู้ตุลาไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ มาอีกทีนึงครับเอโต้พิงไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่ใช่กุลิตนี่ยาก <laughs> พิงยากครับผมด้วยเอโต้ในตัวบางด้วยมาแล้วครับเอโต้ฝั่งนี้ยกมาสวยๆครับเบลไม่ทันด้วยเฮ้ยนั่งลงมานะเบลร่างมาดริดนะครับ จะดูว่าเบลร่างล่าสุดเนี่ยจะมีคนเอามาเล่นเป็นกองหน้าไหมนะเปเล่มาแล้วครับดึงโทนมาโอ้โหหลังหักไปแล้วหนึ่งปั่นลูกนี้เรียบร้อย เอา ตีตื้นมาจ้าเปเล่ครับ เหลี่ยมดีมากครับดูอีกทีนึงนะครับ พลิกแล้วหมุนหลังหักไปฮะตุลามแล้วปั่นเล่นทางหนีมือดีด้าเข้าประตูไป
United.
เอาละครับตีตื้นมาแล้วครับในที่สุด ก็ได้ประตูบทล็อกหลังจากที่กดดันมาพักหนึ่งนะครับคุณหมี
Number 14.
ได้มา1ประตูเป็น2ประตูต่อ3ครับอย่างไรก็ตามก็ยังเหลืออีก1ประตูฮะ หันไปดูเวลาตอนนี้เหลือไม่ถึง20นาทีแล้วนะครับแล้วโอกาสทองมาของคุณโฟ ติดนักแข่ง ไม่ได้ครับ ประตูที่4ยังไม่มาครับซามูเอลเอโต้ดูอีกทีนึงครับหักมาแล้วยิงปุ๊กโอ้โหประตูมีต้องกว้างเลยยิงไปชนปีเตอร์เช็คครับ ปีเตอร์เช็คมันไม่ทำอะไรเลยฮะสะใจไว้ก่อน ยิงไปตรงตัวครับทุกคน เผด็จศึกลูกที่4ไม่ได้ครับแต่ก็ยังไปลูกเตะมุมครับ ต้องเน้นไว้ก่อนนะครับฝั่งของคุณหมีจะเสียประตูเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับเปิดของมาแล้วเคลียร์ ตุลามเจอตุลามครับเอาตุลามขึ้นมาหม่งจาก ลูกเตะมุมแบบนี้ต้องระวังจังหวะสวนกลับด้วยนะครับบอลหนุนขึ้นมาหนุนขึ้นมาโอกาสของคุณหมีเอโต้ยกให้เบลวิ่งแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องออกมาเลยครับดีด้าเคลียร์ออกไปสู้กันกลางอากาศบอลเป็นของใครเป็นของคุณโฟตวัดต่ออีกทีนึงแต่วิ่งไม่ได้ครับกองหน้า เปเล่ครับย้อนมา รับบอลแล้วเชื่อมชิงให้เวลาออกมาที่ปาตินี่วนหนึ่งรอบครับแบ็กมาเอโต้ให้แบ็กเปิดดีกว่าครับมาดินี่เปิดด้วยขวาโคกทิ้งเข้าไปก่อนเอาบอลสองแล้วยิงหวดครับ สามเหลี่ยมสุดสวยครับจูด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 แบลลี่แฮมโอ้โห half volley ยังสวยครับทุกคน โอ้โหบอลแถวสองนี่บอลกระชอกมา ผมนึกถึงพวกมิดฟิลด์คลาสสิกของพวกอังกฤษเลยนะ
Manchester United
พอโคแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเวนเจอร์ราร์ดอะไรรูปแบบนี้นะครับพอเคลียร์ออกมานะเนี่ย
after 79 minutes.
เข้าทางจับแต่งแล้วหวดโอ้โหส่งเข้าประกวดในลูกนี้
Number 8, Bellingham. Bellingham.
สวยจริงครับ โอ้โหดูอีกทีนึงครับ
Bellingham.
แล้วมันเข้าสามเหลี่ยมกระดอน เคลียร์ออกมาดูครับพักอกแล้วไม่ต้องรอบอลตกครับเวล่าเข้ามาบล็อกไม่ทันโอ้โหเสียบคานตรงมุมพอดีเป๊ะเลยฮะ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่โคตรสำคัญของคุณหมีเลยครับ กำลังใจกลับมาเต็มๆแล้วฮะตอนนี้3-3ครับ อ้าวเปลี่ยนกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะ คิเลียนเอ็มบัปเป้ showtime นะครับแต่เปเล่นี่ยังต้องอยู่ใช่ไหม กุลิตก็มีนะกุลิตฝั่งของคุณหมีเนี่ยมีทั้งกุลิตมีทั้งโยฮันครับที่พร้อมจะลงมาแทนเปเล่อ้าวกุลิตมาเว้ย เอาละครับ เอาความหนามาสู้แล้วครับตอนนี้3กองหน้า3ประสานหน้าเป็นตัวสำรองทั้งหมดนะครับแกเรตเบลเอ็มบัปเป้และลุดกุลิตนะฮะ
Substitution for Manchester United, number 9,
คุณโฟก็คงต้องเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับคุณโฟก็ส่งแกเรตเบลลงมาเหมือนกันนะครับ
Eto'o. Number 14,
นี่ฮะเบลมายืนเดมเบเล่ลงมาครับน่าจะเป็นเดมเบเล่
coming on the field, number 6,
big time เลยครับ เหลือ10 นาทีสุดท้ายครับทุกคน
Mbappe. Number 21,
เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญฮะประตูของใคร
Gullit. Substitution in progress.
ได้ไปนี่เกือบจะปิดกล่องได้เลยหรือไม่ครับเดมเบเล่โอกาสทองแบบนี้มาเบล อ้าวดิวะ อย่าเพิ่งรีบดีใจไปหนู โอ้แล้วจังหวะแกยิงนี่ คือต้องเน้น
The goal scorer for Inter
ใจกว้างนะไม่เน้นปั้นใครเป็นพิเศษนะครับ
after 83 minutes is
หลายๆ ครั้งที่เห็นเนี่ย
number 10,
มีตัวที่มีมุมที่ดีกว่าก็ให้ตัวนั้นแหละครับ
Gareth Bale.
ดูครับเบิ้ลตัดลายมาฟับ ยิงด้วยขวาเนี่ยนะเบลอะ นานๆทีจะเห็นเบลยิงขวานะครับ ดูฮะเดมเบเล่ลงมาใหม่ได้ assist เลยครับเบลก็เช่นกันครับลงมาใหม่ก็เป็นตัว super sub เลยฮะ มาปิดมุมไม่ทันครับปีเตอร์เช็คเอากลายเป็นฝั่งของคุณโฟนำอีกแล้วครับ4 ประตูต่อ 3ทำเป็นเล่นทำเป็นเรื่องไปนะฮะตอนนี้ เบลจีมาเรื่อยๆครับเบลไหลมา <laughs> จะให้เอ็มบัปเป้มันง่ายไปหน่อยครับ บอลถึงกองหน้าฝั่งของคุณโฟโดนปั๊มครับเวียร่าไปปั๊มมาสวยครับกุลิต แต่กุลิตฝั่งของคุณหมีเนี่ยลงมาเหมือนจะยังไม่ค่อยได้บอลเลยฮะตอนนี้ <laughs> สวนกันไปสวนกันมาเอากุลิตวิ่งไปแล้วครับนำทางแล้วจ้ามาใครไวกว่ากันใครไวกว่ากันถ้าความไวแบโกบี้ได้เอ้าไปเตะอัดอันตรายครับบอลมันยาวไปนิดนึงก็เกือบไปนะครับ เข้ามือบุก2ขีดแล้วครับตอนนี้ คุณหมีต้องการ ประตูตีเสมอแล้วฮะ
There will be 5 minutes added time.
จะเป็นยังไงครับ5นาทีสุดท้ายครับ ชี้ชะตาฝ่าลิขิตชีวิตได้หรือไม่บอลปั๊มกันไปปั๊มกันมาครับเอาละโอกาสทองโอกาสสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหตรงนั้นมันโล่งจังหวะเฮ้ยเบลออกมายิงแล้วนี่เข้าไม่ใช่เอ้าไม่เข้าโอ้ <laughs> ไม่เข้าด้วยแล้วยังไงยังอยู่ครับยังอยู่ตุลามตุลามตุลาม <laughs> ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ <laughs> นาทีบาปราบเซียนครับนี่คือผลของการบุก2ขีดนะครับเซนเตอร์ขึ้นมาครับลิลิยงตุลามครับ <laughs> โอ้โหเป็นฮีโร่ของชาติเฉยเลย โอ้โห นาทีประวัติศาสตร์เบลนึกว่าจะหายไปแล้วตั้งแต่ช็อตแรกนะครับนี่ไปปั๊มมาฉลับและยังเข้าทางครับ เหลี่ยมดีกว่าเวียร่านะครับถึงตัวเล็กกว่าก็ตามยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหต้องบอกว่า บีบหัวใจครับทุกคนเพราะว่า play นี้น่าจะเป็น play สุดท้ายเลยหรือเปล่าครับ play สุดท้ายมาอาจารย์ให้เล่นต่อเว้ยเฮ้ยอย่าให้เล่นต่อแต่ว่าเล่นเล่นแล้วปั๊มแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยระวังนะเว้ยระวังนะเว้ยแทงมาต้อง เกือบไป ถ้าโดนอีกลูกนี่ มีดราม่าซ้อนดราม่าซ้อนดราม่าเลยนะครับโอ้โหยังไม่จบเว้ย คุณหมียังไม่ยอมครับ ชี้ชะตาฝ่าลิขิตชีวิต
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
สู้กันต่อในช่วง ต่อเวลาพิเศษ ครับด้วย ประตูชัย ฮีโร่ของชาติอย่างลิลิยง ตุลามครับบุก2ขีดขึ้นมา ได้ผลด้วย โอ้โห โอ้จังหวะมันลงตัวจริงๆครับเอาละฮะ คู่นี้ยังไม่จบครับ จะเป็นใครที่เข้าไปชิงชนะเลิศไม่ว่าจะเป็นใครก็จะเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับ
Substitution for Manchester United, number 17,
ย้ำอีกทีนึงว่านี่ที่ไม่ใช่ซีซั่น Newbie Freestyle นะครับมีแชมป์เก่า
Platini.
ลงเข้าแข่งขันตามปกติเพราะฉะนั้นเส้นทางที่ผ่านมาของทั้งคู่เชื่อว่าก็จะ
Coming on to replace him is number 10,
เจอ
Johan Cruyff.
ผู้แข่งขันที่หินแชมป์เก่ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าทั้งคู่อ้าวเข้าไปเลยเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เห็นเงียบๆมีโอกาสได้ใส่เลยครับคีเดนเอ็มบัปเป้ โอ้โหเพแรกจากจังหวะเขี่ยเท่านั้นเองครับ
Manchester United,
โอ้โหนี่นิ้วสั่นมือสั่นเลยนะครับดูครับ double touch แล้วซัดขวาครับ
after 2 minutes in extra time, is number 6,
มันพลิกกันไปพลิกกันมาครับตอนนี้
Kylian Mbappe.
โอ้จาก จะ
Kylian Mbappe.
จบด้วยชัยชนะอยู่แล้วนะครับคุณโฟไปโดนลูกนาทีบาปของตูลามแล้วมาโดนลูกนี้ของ
Kylian Mbappe.
เอ็มบัปเป้ในช่วงเริ่มต้นของการต่อเวลาพิเศษกลายเป็นผู้ตามไปอีกแล้วครับ โอ้โห สูสีคู่ขี้ดูดีเหลือเกินครับ ครึ่งแรกเหมือนจะแผ่วๆนะมีโอกาสยิงกันไปฝั่งละครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ1-1นะจำได้กันไหมหลังจากนั้นมาโอ้โหนี่เดือดเลยฮะ แล้วมาแล้วครับคุณโฟมาปั๊มมาปั๊มไปปั๊มมาปั๊มไปปั๊มมาเป็นของคุณมีนะครับเบลลิงแฮม มันฝืนต้องยกเลยครับเพราะว่าโดนบีบบอลยังเข้าทางเวียร่าครับออกไปเบลลิงแฮมตวัดต่ออีกทีนึงครับกุลิตเบิร์นไปเอ็มบัปเป้ไม่ทันฟิลิปลามครับแล้วเวล่าหนักเหนื่อยแล้วตอนนี้กุลิตมาเบลให้กุลิตไม่พ้นแบกก็มีเอาละโอกาสของคุณโฟครับเป็นผู้ตามอยู่นะครับตอนนี้อย่าลืมว่าตัวเองตาม <laughs> แต่อย่าไปรีบบุก2ขีดตอนนี้ก็กระไรอยู่เนาะ เล่นไปตามเกมก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเวลาอ้าวหลุดเท้าเสร็จสิครับพี่แบบนี้เฟอร์ดินานด์เดาะได้แล้วมาสวยๆครับวิ่งตามทางไปแล้วครับกูลิตมาด้วยกับฟานไดครับกูลิตดึงโยกกลับมาให้มาที่เบลจับยาวไปก็เสร็จตูลาม แม่ตูลามตอนนี้ไม่ได้บุก2ขีดแล้วนะครับฝั่งของคุณหมีฮะไม่จำเป็นนะตอนนี้เพราะตัวเองนำอยู่นะครับ <laughs> บอลถึงเบลโดนจ้าเอ๋กับฟานได tackle มาดีบอลถึงเบลลิงแฮมอีกทีหนึ่งจ่ายไปข้างหน้าก็ติดฉลับเหมือนกันกำลังจะจบ ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าโดยเฉพาะฝั่งของผู้ตามอย่างคุณโฟครับตอนนี้บอลบุกของคุณหมีครับมาที่กูลิตดึงกลับมาแล้วตวัดคืนมาที่แอมบัปเป้โอ้โหติดเต็ม ย้อนครับ ครับลงมาใหม่เหมือนกันนะครับผมยังมี double touch แล้วก็ปั่นลูกนี้ โอ้โห เหมือนเดจาวูครับทุกคน ก่อนหน้านี้คุณโฟยิง3ลูกรวดนะครับ กลายเป็นผู้นำจำได้ใช่ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยคุณหมียิง3ลูกรวดนะครับจากตูลามนะครับช่วงนาทีบาปแล้วก็จังหวะเขี่ยของเอ็มบัปเป้แล้วก็ลูกนี้ของโยฮันครับ เรียกได้ว่าพลิกกันไปพลิกกันมาตอนนี้สถานการณ์ <laughs> โอ้ตอนนี้คุณโฟต้องตามหลัง2ประตูฮะทั้งวันยังไหวครับคู่นี้ถ้าแข่งต่อทั้งวันนะผมว่ายิงกันระเบิดระเบ้อเลย
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
แต่ว่า 2ลูกมันก็ยากกว่า1ลูกนะ ครับ และถ้าดูจาก สถิติเนี่ยโอกาสยิงของคุณหมีมีมากกว่าเกือบเท่าตัวนะเป็นเท่าตัวเลยนะครับผม บางคนอาจจะถอดใจเลยเนาะโดนยิง3ลูกติดอะไรเงี้ยนะ นี่แหละครับแมตช์นี้คู่นี้ให้เห็นเลยฮะสถานการณ์ต่างๆถ้าเรายังไม่ถอดใจเรายังเล่นต่อไปตามรูปเกมนะครับหรือว่า
Substitution for Manchester United, number 8, Bellingham.
แก้
Coming on the field is
ด้วยความนิ่งเนี่ยก็ยังสามารถสู้ได้ฮะ
number 15,
เพราะฉะนั้นคุณหมีก็คิดแบบนั้นเช่นกันตอนนี้นะครับ
Rijkaard.
มันต้องงั้นแหละครับ เพนี้สวยมากๆครับทุกคนจังหวะเคลียร์มาเหมือนกันเหมือนการเอาคืนนะครับที่เสียจังหวะเคลียร์มาก่อนหน้านี้นี่ได้ คืนจากจังหวะเคลียร์เหมือนกันแล้วบอลเนี่ยไม่โดนผู้เล่นฝั่งของคุณหมีเลยนะครับ
The goal scorer for Inter after 17 minutes in extra time is
ตั้งแต่เคลียร์มา ทำชิ่งมาสวยๆโดยเฉพาะฝากไว้แล้วยกคืนเบลเนี่ยนะครับผมดูดลงแล้วยิงยัดไปเลยครับโอ้โห
number 10.
เอาว่ะ กลายเป็นว่าเดือดเลยฮะคู่นี้ เดือดสุดๆด้วยดูครับไม่ยอมครับอีกทีหนึ่ง ระยะห่างตอนนี้เหลือ1ประตูครับคุณโฟต้องการอีก1ประตูเพื่อตีเสมอให้ได้ครับ เขาทำได้เราก็ทำได้ฮะเราทำได้เขาก็ทำได้ครับ นะฮะแต่เวลามันก็บีบลงไปเรื่อยๆฮะเบล ที่สำคัญต้องไม่เสียเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเสียเพิ่มนี่ยากขึ้นอีกเอากูลิตไปขโมยมากูลิตไม่ยิงเองครับแม่ ยังได้อยู่ครับปั๊มมากูลิตยิงเองแล้วกัน จอดแรกโอ้จ่ายแล้วพลาดแล้วยิงเองเลยว่าเหินข้ามคานไปครับดูว่าบอลกระดอนหน้าแข้งแล้วโหม่งตั้งมาสวยๆยิงขวาลูกนี้โอ้โหก็เกือบเหมือนกันนะ ถ้าโดนลูกนี้นี่ อาจจะไม่รู้อะมันต้องมีหวั่นบ้างแล้วเวลามันเหลือน้อยลงนะครับแต่เห็นได้ชัดว่าทั้งสองท่านนี่ โดนยิง3ลูกรวบ3ลูกติดมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ หันไปดูนาฬิกาเวลาบอกเวลาโปรดเติมตัวเคารพธงชาติไม่เกี่ยว <laughs> เหลือไม่ถึง7-8 นาทีครับแล้วคุณหมีบุกมาเรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยมาแล้วบัปเป้กระชากไปบัปเป้เอ้าหลุดเท้า <laughs> อะไรวะเมื่อกี้เนี่ยลื่นเนาะ โอ้โหแล้วเป็นประตูจังหวะที่สำคัญเลยนะครับถ้าได้เมื่อกี้นี่แม่ถ้าเป็นประตูที่7นี่งานยากของคุณโฟเลยนะครับแต่เมื่อกี้บอลหลุดเท้าเฉยเลยเพราะฉะนั้นโอกาสยังเปิดสำหรับคุณโฟครับแล้วได้บอลบุกมาครับเบลเบิลชิ่งไปไม่พ้นครับบอลไม่ถึง แล้วยังไงหนุนขึ้นมา โอกาสของคุณหมีครับได้เก็บบอลฮะ แล้วโยนไปข้างหน้าเอ็มบัปเป้มงตั้งบอลกระดอนยังตามเก็บมาได้แต่ป้ายไปตรงนู้นอ้าวกลายเป็นว่าชิงโอกาสให้คุณโฟแล้วยกลูกนี้บอลมันเดาะย้อยไปหน่อยฮะ กลายเป็นเสียจังหวะไปเลยนะครับตัววิ่งวิ่งไปไม่ได้เพราะว่าบอลมันย้อยไม่ไปข้างหน้าแล้วจบไปเลยครับ120 นาทีครับทุกคน อีก1ประตูเท่านั้นเองนะฮะฝั่งของคุณโฟฮะก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างดุเดือดนะครับ ยิงกันถึง11ประตูนะครับคู่นี้สถานการณ์พลิกไปพลิกมาโดยเฉพาะคุณหมีเนี่ยเกือบจะแพ้แล้วตั้งแต่90นาทีนะครับได้ฮีโร่อย่างลิลิยงตูลาม <laughs> ยิงนาทีบาปตีเสมอแล้วต่อเวลาพิเศษก็ยิงกันระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะครับผมคู่นี้มา6ประตูต่อ5ครับสุดท้ายก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะเลยครับกลายเป็นว่าตัวแทนจากสายร่างครับคุณหมีฮะเอาชนะคุณโฟไปแล้วก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับกับคุณเต้นะครับคุณเต้เนี่ยเป็นแชมป์เก่ามา3สมัยเนาะเดี๋ยวดูว่าคุณหมีจะโค่นได้หรือเปล่าจะคว้าแชมป์แรกได้หรือเปล่าติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ